ในหนังเรื่องฮอร์โมนคะ
โดยส่วนตัวแล้วนะคะน้องโอ๊ตคิดว่าน้องโอ๊ตชอบทุกตัวละครเลยค่ะ แต่ถ้าจะต้องให้เลือกหนึ่งคนนะคะน้องโอ๊ตขอเลือกในบทคุณต้านั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณต้านะคะ ในบทรับไปเล่นเป็นนักดนตรีและน้องโอ๊ตก็เป็นคนที่รักผู้ชายเล่นดนตรีมากเพราะฉะนั้นน้องโอ๊ตจึงเลือกพี่ต้านั่นเองค่ะ
เกี่ยวไหมคะว่าเขาหล่อ
เกี่ยวด้วยค่ะส่วนหนึ่ง
โอเคค่ะ
ค่ะ
ชอบตัวละครไหนในซีรีส์เรื่องฮอร์โมนคะ
ชอบสไปซ์ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าแบบเขาจริงใจดี แล้วก็แบบไม่แอบมาก
อ๋อแล้วแล้วคิดว่า character character ของเขาเนี่ยแบบว่าจะผูกเออเชื่อมโยงกับตัวจริงของเขาหรือเปล่าแบบ character เดียวกันหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะมีบ้างนิดนึง
อืม
คือจริงๆมาจากโรงเรียนเดียวกัน
ชอบ
แล้วตัวใช่เขาเป็นรุ่นน้องสองปี คือตัวจริงเขาเนี่ยก็จะแบบก็ออกแนวสไตล์เงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ก็ดูน่ารักดี ตัวจริงก็ดูน่ารักดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ละครไหนในซีรีส์เรื่องฮอร์โมนคะ
ชอบของขวัญค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำอะค่ะ แล้วก็เป็นนักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อยค่ะ ค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ